สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับผม วันนี้จะมาทำการรีวิว unit Predator Annihilator ครับ รถถังปราบ Monster และ Vehicle นะครับ ก็คือรถถังปราบพวกตัวใหญ่ทั้ง Monster แล้วก็รถถังฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละครับ เมื่อวานนี้เรารีวิวตัวของ Predator Destructor ไปครับนั่นนี่เป็นรถถังที่เก่งเมื่อยิง Infantry นะครับ เพราะมีความสามารถในการยิง Infantry แล้ว AP +1 ถ้าเอาคันนั้นนะครับมาติด Lascannon ยิงพวก Monster Vehicle จะไม่คุ้ม ถ้าเกิดคิดว่าปัญหาของคุณคือการปราบพวกแบบ Monster Vehicle นะครับ ไอ้คันนี้คุ้มกว่านะฮะ Annihilator เนี่ยแหละ คุ้มกว่า แล้วมันคุ้มกว่ายังไงเดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกครับขอดู stat line ก่อน Move 10 ก็เดิน 10 นิ้วปกติ Toughness 10 ตามสไตล์ของ Predator ครับ จะมี Toughness เท่านี้เหมือนกับพวก Gladiator Save 3บวกตามมาตรฐาน Wound 11 ครับ เลือดน้อยกว่า Gladiator 1 Wound ก็ถามว่า stat line แตกต่างกันไหมกับ Predator คันก่อนไม่ครับ มันคือรถถังคันเดียวกันที่เปลี่ยนกระบอกปืนนั่นเองฮะ อ่ะ ก่อนจะไปดูอาวุธ เนี่ย ขอไปดูเรื่องของความสามารถก่อน ตัวนี้ครับ มันเขียนว่า Annihilator ครับ ตามชื่อรถถังเลย ทุกครั้งที่ทำการยิงระยะไกล โมเดลนี้จะทำการยิงใส่ Monster หรือ Vehicle เนี่ย คุณสามารถ reroll damage roll ได้ แปลว่าถ้าเกิดคุณจะใช้เจ้าคันนี้ให้คุ้มเนี่ย คุณต้องใส่ปืนที่มัน damage มันต้อง roll อ่ะ เช่นพวก damage เป็น D6 ทั้งหลายเลยครับ นี่จะคุ้ม ก็คือเหมือนกับบังคับเลยว่าปืนไหนไม่มี reroll damage อ่ะ ไอ้คันนี้ใช้ไม่คุ้มครับผม แล้วคุณต้องใช้ยิงเป้าหมายอย่างพวกแบบ Monster และ Vehicle ด้วยถึงจะคุ้มนะฮะ รถถัง Monster เท่านั้นถึงจะคุ้ม อ่ะ ดูปืนกันหน่อยครับ ปืนแรกครับ Heavy Bolter กับ Lascannon เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันคือปืนเดียวกันเลยนี่หว่า เหมือนกับของตัว Destructor เลย แต่ว่าเราต้องการเอามายิง เพื่อ reroll damage ถูกไหมความสามารถของรถถัง ดังนั้นเนี่ย มันต้องเป็น Lascannon ครับผม 48 นิ้ว 1 นัด To hit 3บวก Strength 12 AP -3 damage D6 บวก1แปลว่าถ้าเกิดคุณทอยปุ๊บ roll ครั้งที่1 damage 1คุณลุ้น reroll ได้อีกครั้งหนึ่ง ให้มันออกสัก 4-5 จะคุ้มมาก เป็น6 damage ครับ ถ้าเกิดเราเอามายิงพวก Monster Vehicle เนี่ย ยังไงก็ต้องเลือก Lascannon อยู่แล้วครับ แล้วอย่าลืมว่ามันเขียนว่าเลือกระหว่าง 2 Heavy Bolter กับ 2 Lascannon แปลว่าคุณใส่ Lascannon ได้ 2 กระบอก โอ้ ก็ดีนะ แล้วมันต่างจาก Gladiator ยังไง Gladiator Lancer เนี่ย ต้องบอกว่าตัวของ Predator Annihilator เนี่ย มัน strength น้อยกว่า Gladiator Lancer strength 14 ไอ้คันนี้ strength 12 น้อยกว่านะฮะ แต่ที่ยิงพวกแบบไม่ใช่รถถังหนักอะพวกแบบGladiator ด้วยกัน Dreadnought พวกนี้ครับ ปืนนี้ strength สูงเพียงพอนะฮะ AP -3 เหลือเฟือแล้ว ก็ลุ้นอยู่ที่ว่า damage D6 D6 บวก1เนี่ยจะทอยได้เท่าไหร่ ถ้าได้ไม่ดีดูเป้า Monster เปล่า Vehicle บอกถ้าใช่ก็ reroll ใหม่ได้ครับผม ถ้าต้องเลือกปืน 2 อันนี้ก็บอกเลยครับว่า Heavy Bolter ไม่ต้องใช้ครับ Lascannon เท่านั้น เพราะเราต้องการเอามายิง Monster กับ Vehicle ครับผม ถัดไปครับ Predator Twin Las Cannon อันนี้จะต่างจากคันก่อนนะ เพราะว่าคันก่อนมันจะเป็นปืนยิงคนนี่คือปืนยิงรถถังครับ 48 นิ้ว 1 นัด To hit 3บวก Strength 14 และมี Twin Link แปลว่า ยิงรถถังส่วนใหญ่ครับ มันก็จะอยู่ที่3บวกแล้ว ถ้าไม่โดนจริงติด to wound จริงนะฮะ คุณ reroll to wound ได้ ก็แปลว่าจะเป็นการที่คุณมีโอกาสในการทอย to wound เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง AP -3แล้วก็ damage D6บวก1คือตัวนี้ต้องยอมรับนะว่า Predator เนี่ยมันเป็นโมเดลรถถังที่แต้มถูกกว่า Gladiator ดังนั้นเนี่ย AP มันต่ำกว่าครับ แล้วก็ damage มันน้อยกว่าด้วย ถ้าเป็น Gladiator นี่จะเป็น AP -4 damage จะเป็น D6 บวก3แรงกว่า แต่นั่นคือ Gladiator เนี่ยแต้มมันแพงกว่าถูกไหมอันนี้เนี่ย strength เท่ากัน แต่เรื่องของ AP กับความแรงด้อยกว่า รวมถึงเรื่องของการเพิ่มความแม่นนะครับ ไอ้ Gladiator เนี่ยมันจะมีเรื่องของ reroll hit roll ด้วยมันจะแม่นกว่า ก็ต้องยอมเลือกละระหว่างการที่คุณได้แต้มที่ถูกลง แต่แม่นน้อยลง เจาะเกราะน้อยลงยิงเบาลงกับไปใช้ Gladiator ที่ยิงแรงกว่า แม่นเยอะกว่า AP เยอะกว่านั้นคุณชอบแบบไหน อันนี้ต้องเลือกนะฮะ อีกปืนครับ ก็เป็น Storm Bolter ผมเอามาทำ damage ใส่ Infantry ธรรมดาเนี่ยแหละ เพราะว่ามัน 24 นิ้ว 2 นัด 3 บวก Strength 4 AP 0 damage 1 อันนี้ก็คือเมื่อยิงแบบเผื่อศัตรูเข้าเป้ามาใกล้ๆอ่ะแหละ เพราะตัวของ Annihilator เนี่ย ไม่มี skill support ในการยิงพวกทหารราบ Infantry ให้ผม คุณต้องยิงรถถังเท่านั้น โดยรวม อันนี้ขอเปรียบเทียบนิดนึง ถ้าถามผมนะ ถ้าเกิดคุณมีแต้มเหลือจริงๆอ่ะ ยิงรถถังเนี่ย ตัวของ Gladiator Lancer ครับ เป็นคำตอบที่ก็น่าจะดีกว่า ยิงได้ดีมากๆเลย แต่ถ้าเกิดคุณมองว่ารถถังใหญ่คนไม่ค่อยใช้กันแล้ว เช่น ไม่เจอพวกแบบ Repulsor อย่างเงี้ย คุณเจอแต่แบบตัวแบบอะไรอ่ะ คุณเจอแต่แบบ Dreadnought Dreadnought ไม่มี Invul Save AP -3ตอบโจทย์นะ หรือเจอแบบรถถังประเภทเดียวกัน เจอแบบ Gladiator ยิงสวนกันเนี่ย เราแทบจะได้เปรียบนะครับทำไมเราถึงได้เปรียบ เพราะว่า 2 ข้อ ข้อแรกเนี่ย แต้มมันถูกกว่า ข้อ2ถ้าเรายิงเปิดก่อนเนี่ย เราจะยิงทั้งหมด 3 นัดก็คือตัวของไอ้นี่ Las Cannon 2 กระบอก ถ้าเข้าสัก 10 damage นะ แล้วคุณยิงนี่ได้อีกสัก 2 damage นะ คุณก็ยิง Gladiator ระเบิดได้ คือมันการเปรียบเทียบแบบเหมือนกับเอามาชนกันอะถ้าเราถูกกว่าก็จริงแต่เราจะได้ยิงก่อนโอกาสชนะเราก็สูงกว่า แล้วถ้าเกิด Gladiator ยิงเราก่อนก็เราก็ปิ๋วเหมือนกันนะครับ เมื่อ2อย่างเนี่ยมันยิงกันระเบิดทั้งคู่อะมันก็ว่าแค่ว่าใครได้ยิงก่อน แต่เราได้เปรียบตรงที่ว่าเราแต้มถูกกว่า พอเห็นภาพเนาะพอแต้มถูกกว่าเราจะได้เปรียบ คือของถูกยิงของแพงระเบิดได้เนี่ยยังไงก็คุ้มครับผม อ่ะ ตีประชิด Armor Tag ปล่อยไปครับ ถ้าตีประชิดเราไม่แรงอยู่แล้ว เราเป็นรถถังถูกไหม ข้ามไป ความสามารถเล่าไปแล้ว reroll damage roll ได้ Wargear option ครับผม ก็อย่างที่บอกไปครับ มันต้อง lascannon อยู่แล้วปะเพราะเราเอามายิงรถถังอะใส่ Heavy Bolter ไม่คุ้มเลย ถ้า Heavy Bolter จริงคุณไปเล่น Predator Destructor คุ้มกว่าอันนั้นยิงคนโดยตรงครับผมยิง Infantry ส่วน Lascannon เนี่ยมันได้ 2 กระบอก รวมกับปืนอีกอันนึง ลืมชื่อ ชื่ออะไรนะ เออ ไอเจ้าปืน Twin Lascannon เออ เห็นแล้ว เนี่ยเรามี 3 กระบอกที่ยิงได้แรงๆ ยิงรถถัง ยิง monster ได้แรงๆ แล้วก็เรามี Hunter Killer Missile ด้วย ลืมพูดขอโทษครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าถามเรื่องของการปราบรถถังปราบ monster เนี่ยครับ ตัวของ Predator Annihilator เนี่ย ผมแอบมองว่ามันคุ้มกว่า Gladiator อีกนะ เพราะถูกกัน 25 แต้ม แล้วกรณีไหนที่เราควรใช้ Gladiator Lancer อ่ะ คุณต้องเจอพวกแบบ toughness 12 เยอะๆครับ อย่างนั้นถึงจะคุ้ม ถ้าเจอ toughness 10 เนี่ย ผมมองว่า ไอตัวของ Predator Annihilator เนี่ยไงก็ตอบโจทย์กว่า เพราะว่ามัน 135 แต้มมันถูกกว่าเยอะอะประหยัดแต้มไปก็ทำให้เรามีแต้มเหลือไปใส่อย่างอื่นเพิ่มเติมนะฮะ โอเคครับสำหรับตัวของ Predator Annihilator ก็จบแล้วนะครับ ใครต้องใส่อะไรถามในช่องคอมเมนต์นะ ผมจะมาตอบให้ ถูกใจคลิปนี้ก็ไลค์ Subscribe ไว้ สนใจสั่งซื้อครับ กดได้ในลิงก์ของด้านล่างคลิปเลย เป็นการสนับสนุนช่องผมไปในตัวด้วยสำหรับวันนี้ครับ จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ